Chanthima travel Channel นะคะ วันนี้ก็เราอยู่ที่หาดบางเบิดนะคะ ที่จันทิมารีสอร์ทเช่นเคย เราจะมาทำอะไรกันเอ่ย เราจะมาดูลูกของอีเนียนกันนะคะ นี่ ลูกของอีเนียนมี5ตัว นี่ เกิดเมื่อวันที่9เอ้ยไม่ใช่ วันที่29เดือน9นะคะ ออกมา5ตัว วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ววะ วันนี้วันที่7เหรอ อุ้ยได้หลายวันแล้วเนี่ย วันนี้วันที่7วันที่7แล้ว อุ้ย อุ้ยหยิบพูดก่อนพูดก่อน
สีดำไปแล้ว
ไลฟ์อยู่
ฮะ
เจ๊ไลฟ์อยู่
เต็มที่ปะ
ไหนไอเนียนไปไหนอัน ไอเนียนอะ ไอเนียนไปไหนไอเนียนแม่ของ4ตัวเนี่ย
บนนู้น
จริงเหรอ
ที่เห็น
โอ้ยไหนดูดิเอา นี่เรามาดูว่าตัวนี้เราจะตั้งชื่ออะไรดีไหนดูดิ อันนี้ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย อันนี้ตัวผู้ดูหน้าก่อน โอ้ยน้องจะได้10 วันแล้วนะคะเนี่ยได้แล้วด้วย10 วันโอ้โหดูตัวนู้นสนใจ ไม่ต้องนะไม่ต้องกัดน้องนะ โอ้ไอตัวนี้หน้าดำเหมือนกัน ตัวนี้เราจะชื่ออะไรดีอ่ะ ตัวนี้ก็ตัวผู้น้องยังไม่ได้มีบัตรประชาชนเลยนะคะยังไม่ได้ทำ โอ้โอ้ นะคะอันนี้ตัวผู้ตัวเมีย โอ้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  ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย ดูดิ
ชื่อหน้าดำ
ตัวเมีย
อันนี้ตัวเมียเหรออ่ะตัวเมียหนึ่ง
ชื่อหน้าด
ตัวเมียหนึ่งแล้วตัวนี้ นี่ตัวนี้ตัวผู้ใช่ป่ะ
ตัวผู้
ตัวผู้ ตัวนี้ก็ตัวผู้
มาเล่นทำไมเล่า
ตัวผู้ แล้วไอ้ตัวนี้น่ารักมากตัวนี้ดูหางมันก่อนนี่
ำโอ้
ดูหางงอไอ้ดูหางตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้
ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้
อุ้ยตัวผู้ตายแล้วตัวผู้ทุกตัวเลยอะ
ตัวผู้
เหมือนไอ้นี่เลยอะเหมือนน้องไอ้แบ็คเลย
ดูหางดิ <laughs> ดูหางเขาดิ นี่ ดูหางเขาดิ
ติดเหมือนน้องไอ้แบ็คเลย
โอ้
กลัวไหม
โอริโออย่าทำน้องนะลูก
เอาไปให้แม่
อ่ะแล้วตัวนี้ตัวผู้ตัวเมียเฮ้ยแสดงว่าตัวผู้เหมือนกันนี่ตัวนี้ก็ตัวผู้เนี่ย
เนื้อตัวผู้ตัวเมียตัวเดียว
โอ้ตาย ตัวเมียตัวเดียว โอ้โหตายแล้ว
ตัวผู้สี่ตัวเมียหนึ่งนี่
โอ้ อันนี้ก็เจ้าโอริโอก็ตัวผู้เหมือนกัน อันนี้คือเขาไม่ได้เป็นคอกเดียวกันนะคะเขาไม่ได้เป็นคอกเดียวกันอันนี้เป็นคนละแม่คนละพ่อคนละแม่ อุ้ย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 ดูสิดูอ้วนดูขู่ดิ มาขู่น้องเฉยเลยอะ เอ้ยอ่ะตัวนี้ชื่ออะไรเอาตั้งชื่อตัวนี้ก่อน
ยังเดี๋ยวตั้งเอง
อ๋อป้าโจบอกว่าป้าโจตั้งให้เองเอาเพื่อนเพื่อนจะตั้งชื่ออะไรกันดีเนี่ย
มันมีได้กระหลวดนะมีได้ใช่ไหม
ไอ้กัน
เรียกไอ้กระแหลง
จรวดมีแล้วแล้วเนี่ย <coughs> เนี่ยป้าดูดิมันตัวผู้ทั้งหมดเลย อ๋อสรุปว่าเรายังไม่ได้ชื่อใช่ไหมแล้วตัวนี้ไอ้ฝันฟ้าหน้าดำเนี่ยตัวนี้หน้าดำซีกหนึ่ง แล้วก็อีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวของอีกรุ่นหนึ่งอะค่ะเป็นรุ่นเดียวกับโอริโอเขาก็จะมีหน้าดำเหมือนกันนะ แต่ว่าดำน้อยกว่านี้ น้องแข็งแรงมากน้องแข็งแรงมากตัวอ้วนอ้วน อันไปเอาตาชั่งให้หน่อยตาชั่งตัวเล็กอยากชั่ง
จ้างแมวดิ
ทำไมอ่ะ
เขาห้าม
จริงเหรอ
จริง
อ๋อเหรออยากจะชั่งเขาบอกไม่ให้ชั่งแมวอีกอยากจะชั่งดูว่าตัวละกี่ขีดกี่กิโลก็ตัวใหญ่ใหญ่อ่ะ โอ้ยน้องน่ารักมากดูหน้าน้องดิดูหน้าน้องน่ารักมากเลย น้องได้10 วันแล้ว แต่น้องแข็งแรงโอ้เบงกออันดูเบงกอ ดูเบงกออยากรู้อยากเห็นขู่ใหญ่เลยอ่ะ อย่ากัดน้องนะเบงกอนะหมาตีแล้วลูกนะ อ้าวตัวนี้อีกข้างหนึ่งตาอีกข้างยังไม่ลืมเลย เบงกออย่ากัดน้องนะ
โอ้ยไม่แน่นะ
ขู่ใหญ่เลยอะ เบงกอน้องอย่ากัดน้องนะลูกอะ โอ้ขู่ใหญ่เลย นี่ตัวนี้เขาดูดิหางก็กุดด้วย <laughs> หางกุดตัวนี้ชื่ออะไรดีตัวนี้ชื่ออะไรดีคะ ตัวนี้ เป็นตัวผู้รู้สึกว่าเป็นตัวเมียอยู่ตัวไหนเนาะ มีตัวเมียอยู่ตัวเดียว โอ้ ตัวผู้ <laughs> นี่ตัวเมียคือตัวนี้ ขนนิ่มมากตัวนี้เป็น โอ้โหเป็นตัวเมียตัวเดียวนะ ก็สรุปว่าวันนี้ยังไม่ตั้งชื่อโอริโอมองใหญ่เลยโอริโอเบงกอ ไหนลูก ไหนเอาไอเนียนมาหน่อยดิ เอาไอเนียนมาหน่อยดิ อัน เอาไอเนียนมาหน่อยนี่แม่มันน่ะ
อะไรอ่ะ
ตั้งชื่อแมวครับลูก
เออมันยิบเหรอ โอเคเอาเข้า
เบงกอ โอริโออย่าแย่งน้องนะอย่ากัดน้องนะลูกนะ อย่าทำน้องนะเบงกอโอริโออย่าทำน้องนะลูก นี่ โอ้ยดูดีดูดีทำไมอ่ะที่จริงแล้วเป็นของโอริโอเขาแล้วที่นอนเนี่ย แต่ก็ยืมให้น้องนอนก่อน อู้ อู้ น้อยตัวนี้น่ารักมากเลยตัวนี้น่ารักมากน้อยหางก็สวยนะลูกอ่ะนี่ดูหางเขาดี โอ้ โอ้
ไปแล้วหาไม่เจอแล้ว
ไปไหนอ่ะ จ๋าตา อ่ะมาเลยมาลงที่นอนเดี๋ยวเข้าห้องแล้ว มาลงที่นอนก่อนนะคะแม่ก็ไม่มาไม่รู้แม่ไปไหนแล้วหาแม่ไม่เจอด้วย เอาปล่อยแล้วลูกปล่อยโอ้โห โอริโออย่าแย่งน้องนะลูกนะ เดี๋ยวหล่นนะครับ <laughs> แน่ดูดิจะหยอกจะเอามือขึ้นมาตี
มันจะตัวอะไรเปล่า
<laughs> มองใหญ่เลย นี่ถ้าเป็นเบงกอลนะเขาตีไปแล้วมั้งเนี่ยนั่นนั่นนะอ่านดู
นั่นแหละ
อย่าทำน้องแรงนะ เบงกอ
วิ่งพรวดเลยนะ
อู้
เอ๊ะเอ๊ะ
ดูดิจะขู่น้องทำไมเนี่ย
น่าหันหลังให้แล้ว หันหลังให้เลย
หันหลังให้เลย หมาม่าไม่รักลูกเหรอลูกหันหลังให้เลย สงสัยเขาจะบอกว่าอุ้ยถึงมองก็ไม่มีสิทธิ์เล่นไม่มีสิทธิ์อะไรไง <laughs> โอ้จ๋าจ้าไป
นั่นน่ารักจังว่ะ เฮ้ยน่าปูรูเลย
อุ้ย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  กลัวอ๋อจะกินนมแน่เลย นึกว่าเป็นแม่ไงลูกจะกินนมแล้ว นางจะกินนมแล้ว
หน้าปูรูเลยว่ะ
ตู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 ดูดิดูดิไหนคะ
โอ้สีดำต้องสี่สามตัว
ตัวนี้ก็ดำทั้งหมดเลยอ่ะพ่อมันก็คงจะต้องไปในแบ็ค เอ้ยไอ้เขา
ไอ้ขาว
เออมันต้องเป็นไอ้เขาแน่เลย
ไอ้ขาว
เพราะสีดำมาก
แม่มันก็ดำอ่ะเจ๊
แต่แม่มันก็ดำ <laughs> แม่ก็ดำอ่ะแต่มีลายเสือมาด้วยตัวหนึ่งเนี่ยไอ้ tiger คือ ไอ้ tiger เอ้ยกลัวกลัวกลัว
ตัวน้อง
กลัว มานี่ลูกมาโอ้พี่เขากลัวพี่เขากลัว <laughs> พี่เขากลัว เดี๋ยวเขาพาไปฉีดยาได้แล้วนะเนี่ย อย่าลืมกดติดตามนะคะ Chanthima travel Channel ค่ะ